แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
งั้นวิสก่อน
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
This
ไปเลยทิก
สวัสดีค่ะ Tara Viis นะคะ
สวัสดีค่ะ Cheers VIIS ค่ะ
สวัสดีค่ะซอนยา VIIS ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้า VIIS ค่ะ
สวัสดีค่ะอะตอม VIIS ค่ะ
เอาละเอาเลย
สวัสดีครับ ทิกเกอร์ VIIS ครับ ครับ
วันนี้นะคะเอ่อมาร่วมงานเนอะแล้วมีทิกเกอร์กับน้องซอนย่าเนาะที่เดินแบบด้วยอ่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยอ่ะถามอ่านายแบบนางแบบก่อน
อืมสนุกมากเลยค่ะ แบบว่าอยากเดินแบบมานานแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้เดินแล้ว <laughs> ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะที่เชิญพวกเรามาค่ะ
ใช่ครับ ผมก็เคยเคยเดินตอนเด็กๆอะครับ แล้วไม่ได้เหมือนไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใช้ skill นี้มันหลายปีแล้วครับ ก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่พอพอพอได้ซ้อมเมื่อเช้าแล้วก็เดินจริง ๆ มันก็รู้สึกสบายใจสนุกครับ
แสดงว่าอย่างนี้คือดูแล้วก็คือแทบจะเป็นครั้งแรกเลยเนอะของทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ครับ
ใครแบบว่าแบบอะไรนะต้องไปแบบว่ามีมีใครมาสอนกันพิเศษไหมอะไรเอ่ย
อืม
จะบอกว่าสอนกันเองก็คือเพิ่งจะมาครั้งแรกด้วยนะ
เคยมีประสบการณ์มาบ้างค่ะ แต่แค่เหมือนนานมากๆแล้วค่ะ ก็เหมือนแค่รื้อฟื้นวิชา
ซ้อมซ้อมเดินที่บ้านมาบ่อยไหมคะ
โอ้เดินทุกที่เป็นรันเวย์ของหนูค่ะ
เฮ้ย ว้าว
เรียกว่าจ้างได้ทุกงานใช่ไหม
จ้างได้ค่ะ Welcome
แล้วสำหรับเอ่อการที่แบบว่าต่อชุดของเอแลนด์เนาะวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ยเอาสาวๆทุกคนเลยดีกว่าไล่กันมาสำหรับชุดของเอแลนด์วันนี้เนาะที่เราแบบว่าเป็นลุคมา
อ๋อ ชุดนี้เลยใช่ไหมคะก็พวกเราก็ได้มีโอกาสไปเลือกเองกับมือเลยนะคะ ก็คือแบบชอบมากๆชอบแบบทั้งเสื้อทั้งกางเกงทุกทุกคนก็นี่คนละแนวคนละแนวคนละสไตล์เลยชอบมากๆค่ะ
แต่ละคนเลือกกันเองหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติเราแต่งตัวเป็นยังไงบ้างคะคือแบบว่าอันนี้มันแบบใกล้เคียงกับที่เราแบบแต่งตัวกันอยู่แล้วหรือว่าแบบไม่เปลี่ยนลุคมา
ก็ปกติก็ใกล้ใกล้เคียงกับที่พวกเราใส่กันอยู่แล้วค่ะ แล้วชอบมาก ๆ เลยเพราะว่ารู้สึกว่าใส่สบายแล้วก็ขยับได้ง่าย
อืม
ตอนนี้แบบ
ก็เหมือนกับเสื้อผ้าทุกอันก็เป็นอันที่เราเลือกมาตามแนวที่เราชอบค่ะ ก็เลยออกมาเป็นค่อนข้างเป็น character ของพวกเรา
อ่าเรียกว่าถ้าสมมติว่าปีหน้าเนี่ยคือแบบพร้อมเดินทั้งวงแล้วเนาะ
พร้อมค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ครับ
แล้วมาดูซอนย่ากับทิกเกอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
มา support โดยเฉพาะเลยคือตอนซอนย่าออกมาคืออยากจะกรี๊ดมาก แต่ก็เกรงใจทุกคนใช่แล้วก็
แล้วผมมาแล้ว
ทิกเกอร์ด้วยตอนทิกเกอร์มาคือรีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
ผมมา
อยากเห็นเพื่อนอยู่บนรันเวย์มานานแล้วค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะคะ
รู้สึกสนุกแทนเพื่อนเลยค่ะ เวลาเห็นเพื่อนออกมาแล้วแบบมันตื่นเต้นแทนแล้ว ใช่เห็นเพื่อนมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
ทุกทีก็คือดูกันอยู่บน stage แล้วเต้นกันอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วมาเป็นนางแบบนายแบบกันแล้ว
ใช่
แล้วแล้วแล้วเพื่อนล่ะคะเดินยังไงบ้างคะ อ่ะให้เพื่อนๆให้คะแนนหน่อยสิ
ออกมาแล้วก็หล่อเลย
ไม่
เออออกมาแล้วก็หล่อเลย
ทิกเกอร์ออกมานี่จำทิกเกอร์ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
เหมือนวันนี้ทิกเกอร์กับซอนญ่าคือแบบเดินเป็นตัวเองแล้วแบบปล่อยฟรีมากหนูรู้สึกว่าแบบทั้งชุดทั้งอะไรมันเข้ากับซอนญ่ากับทิกเกอร์มากเลยชอบ
brief ให้เป็นตัวเองวันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะงานก่อนเนาะนี่คือครั้งแรกที่ได้มาเจอสาวๆเลยนะคือแบบว่าเห็นทั้งบน stage แล้วด้วยแล้วก็แบบที่สำคัญนะ challenge ที่ TikTok นี่คือพี่เห็นหมดเลย มากอ่ะสาวๆเป็นยังไงบ้างคะซิงเกิล Oops Oops ของเราเนาะออกแล้ว
ค่ะก็เพลงแรกของเรานะคะ เพลง Barbie Oops Oops นะคะ ก็ปล่อยออกไปเดือนหนึ่งได้แล้วนะคะ ก็สามารถฟังได้ทุกวันนะคะที่ช่อง Genius underscore official ค่ะ พวกเรายังมี showcase ฝากไว้ด้วยนะคะ showcase เป็นยังไงพี่อะตอม
ก็ showcase ของพวกเราก็มีวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ เป็น debut เป็น debut stage ของพวกเราด้วย ใช่
ตอนนี้แบบว่าตื่นเต้นเลยอุ้ยกลัวจะหลุดหรือเปล่า
กลัวหลุดมากเลยค่ะ เพราะว่า
เรียกว่า
แอบหลุดเยอะ
spoil มันถามหาตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
อันนี้คือรู้แล้วว่าคือใคร spoil เก่งสุด
ก็หนู
ใช้คำว่าหลุดเลย
อ่ะที่เราไปขึ้น stage มาหลายๆ stage เนาะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเล่าหน่อย
รู้สึกว่าเอิ่มแต่ละ stage เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่เอิ่มพี่ๆที่จัดงานชวนพวกเราได้อ่าไปโชว์บน stage ค่ะ
รู้สึกว่าแต่ละ stage ก็คือไม่เหมือนกันเลย แบบว่าทั้งคนดูด้วยทั้งแบบ stage ด้วยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆค่ะ ไปอีกได้ค่ะเรื่อยๆ
ไปฟ้าเราลงไม่ได้ยินเสียงเลยยังไงบ้างคะขึ้น stage มาหลาย stage แล้ว
ก็ถ้าเกิดพูดถึง stage ครั้งแรกมันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ว่า stage ต่อๆไปเนี่ยเริ่มมีความสนุกเข้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าพอมันเริ่มชินแล้วก็เริ่มแบบว่าเอ้ยมัน enjoy มันก็เลยอยากทำอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่คือทั้ง PERSES ทั้งทิกเกอร์ทิกเกอร์ที่เขาไปไหนที่เขาแบบโอ้โหวงน้องสาววงเพื่อนกันแบบทั้งนั้นเลยนะเป็นยังไงบ้างแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไร Genius Family เนาะ
Genius Family
Genius Family yeah.
ไปไหนไปกันค่ะ ถ้าเกิดงานไหนมี PERSES ก็จะมีทิกเกอร์กับ Viis ไปด้วยค่ะ ไม่มีงานไหนที่ไปแยกเลยตอนนี้
สามใช่ไหม
แสดงว่าขายแพ็คใช่ไหมขายแพ็คขายเป็นแพ็ค
ขายเป็นแพ็คค่ะ
ครับผม ขายเป็นแพ็คเลยครับ
เอ่อทิกเกอร์ยังไงคะสาวๆเราไม่ได้ขึ้น
ยังไงครับ
stage กับเขาเลยใช่ไหม
ยังเลยครับ ก็รอโอกาสอยู่ครับ
ก็เห็นว่าคือแบบว่าเห็นเขาซ้อมกันมาฟูมฟักกันมาตั้งแต่แบบเพิ่งเริ่มเลย
ใช่ตั้งแต่ day one เลยครับ ก็รู้สึกเหมือนเราผ่านอะไรมามากมายด้วยกันนะครับ แต่ก็อาจจะอาจจะเจอเจอแบบหลายอย่างที่คล้ายๆกันหรืออะไรที่เหมือนแบบเราเข้าใจกันแล้วกันนะครับ เราเข้าใจว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วพอเห็นเขาอยู่บน stage จริง ๆ ก็มันภูมิใจครับภูมิใจในเพื่อนตัวเพื่อนมาก
แบบว่าขึ้น stage ด้วยกันไหมเอ่ย
ๆอะไรนะครับ
ก็ต้องรอดูค่ะ มันมันมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่างานไหนก็ต้องรอดูอีกทีค่ะ
สงสารให้อาตอมตอบแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาอีกรอบ
เออยังไงคะอาตอม จะมีโอกาสไหมไวๆไหมเอ่ย
ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะคะ
อ่า
เริ่มเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว อ่ะอ่ะฝากผลงานกันหน่อยดีไหมเออฝากผลงานกันหน่อยค่ะ
ฝากเชิญแฟนๆเนาะ
ก็ตอนนี้ก็พวกเราก็มี เอ็ม วี ของพวกเราแล้วค่ะ ก็คือเพลง
บาร์บี้
Barbie Oops Oops นะคะ ทุกคนสามารถไปฟังได้เลยทาง YouTube Genius underscore official ค่ะ
อุ้ย
อะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะหนึ่งล้านวิวแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันจะได้ถึงล้านวิวจริงๆนะคะ
ถ้าล้านวิวมีอะไรพิเศษอะไรมีอะไร
ฟังทุกวันครับ
มี
ก็ต้องรอติดตาม
พิเศษวัน showcase แล้วแหละ
ก็ต้องรอดูค่ะ
อ่าอะไรนะอาตอม
ก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะทุกคน
อ่า
แล้วทิกเกอร์ฝากงานหน่อย
อ๋อครับ ก็ฝากซิงเกิลที่สามของผมนะครับ Shooting Star ครับ ก็สามารถไปดูใน M สามารถไปดู เอ็ม วี ได้ในช่อง YouTube Genius underscore official ครับ อ๋อครับ
อยาก
อยากล้านวิว อยากละอะไรนะครับ
อยากล้านวิวบ้าง
ตามนั้นครับ
พูดพูดออกไป
ไม่พูด
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยปั่นหน่อยให้ล้านวิวจะได้
ฝากปั่นด้วยนะครับ ขอถึงล้านวิวด้วยครับ
ต้องขอหน้าอ้อนกว่านี้นิดนึงได้ไหม อยากเห็นหน้าอ้อนมาก
เขินเขินนะครับ เขินเขินไปครับ
บอกว่าให้ได้ล้านก่อนเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวจะออกมาทำ
อ่า
อ๋อได้ได้
ทำจริงปะ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ ครับผม
แต่ว่านะคะยังไงก็ตามวันนี้เนี่ยคือต้อง
ทิกเกอร์บอกว่า
baby อุ๊บอุ๊บบาร์บี้ baby บาร์บี้อุ๊บอุ๊บกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
อ่า
โอ้
โดยโดยที่จะต้องให้ทิกเกอร์นำ
เขาเต้นได้อยู่แล้วทิกเกอร์ใช่ไหม
ฮะ ใช่ ใช่ครับ
นี่คือ
ท่อนบาร์บี้อุ๊บอุ๊บใช่เหรอ
อุ๊บ
ขอท่อนหนึ่งขอจากไปด้วยขอ insert ไปด้วยบาร์บี้อุ๊บอุ๊บท่อนหนึ่ง
ห้าสี่สาม
Look at me, oops, oops, look at me do ฉันยังดูดี in the party I don't need you, you. Look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie ไหลซ้าย ไหลให้รักกันจริงห้ามพลาดไม่มีแค่ oops, oops, look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie นะ
น่ารัก อันนี้คือ member คนที่หก
ไล่ออกจากวงค่ะ